เปลี่ยนทรงอย่างดีครับเอาทรงอย่างดีครับ
ฮะ เอาทรงอย่างใดดีอ่ะตัดผมทรงแบบว่าตัดแล้วนี่คือคือช่างตัดผมเมาปี้ชอบปี้อยาก ต้องกิบออกก่อนนี่
ครับออกเลยครับ
เอาทรงอย่างอ่ะ
เหมือนเดิมก็
ฮะ
ทรงเดิม
ทรงเดิมอี้เอาทรงใหม่ได้ก่อ
ที่เคยตัด
แบบว่าฮือแบบ
บ่อน้อยติด
เบาน้อยติดเจ้าของร้านติดตัวอ่ะตัดแล้วก็เจ้าของร้านติดตัวอ่ะ
ครับ ได้เลย
ตุ้มหูต้องเอาออกก่อน เอาก็ได้เนาะ
ออกก็ได้ครับ
พี่ต้องถอดเสื้อก่อน
บ่อต้องครับ
ถอดเตียวก่อน
บ่อต้องครับ
เสื้อผ้ามันต้องถอดกะ
ครับบ่ต้องถอดครับ
พี่เข้าใจว่าเวลาตัดผมไม่ต้องถอดออกหมดอ่ะ
มาได้ครับ
นี่อย่าง
มันจะคันครับ
ใครจะคัน
ตัวจะคันครับ
ปี้จะคันกะ
เศษผมจะติดเอา
อ๋อแล้วเราต้องเอาที่กั้นนี่ลงก่อน ปิดแบบโซนตัวอย่างนี่อย่างช่างกลัวปี้กะ
บ่ต้องครับ เนี่ยตัดผมมาได้ครับ
ยังอย่าง
มันจะมืดครับ
มันจะมืดได้ได้แง่อย่างอื่นไหมหน่อย อย่าเข้าเข้าค่ายอนาจารเนาะ
ครับ
ลูกก้าไก่ไปไก่มาวันนี้อย่างอย่าง
แม่นละครับ
พี่แปลกใจว่าช่างตัดผมทำไมต้องแบบ หัวทรงดีมั้ยก่อน
ครับ
แล้วทำไมต้องแบบ
จื่อ
เออชื่อมันมาจากไหน
มาจากที่ว่าผม
ตัดแล้วตัวมันจะได้ทรงทรงดีเลยมันก่อน
ประมาณว่า ประมาณว่าว่าลูกค้าหรือว่าคนทำต้องการทรงผมที่ดี
อ๋อ
ผมก็เลยใช้
แล้วจำเป็นด้วยก็ว่าเจ้าของเจ้าของร้านต้องรอเลยอ่ะ
หัวทรงดี ไม่จำเป็นครับ
ฮะ
เจ้าของร้านไม่ได้รอครับ
จะกินข้าวลำ
กินลำเสมอ
อืมกินข้าวลำไหมเนาะ ลูกการนักก่อนวันนี้
นี่ได้อยู่ครับลูกค้าแบบพอเยอะจะได้ครับ
อืม พี่เห็นเนี่ยอย่างก็บาร์เบิลบางที่ก็จะมีแคะแคะแคะหู
แค่หู
ล่างตา
ส่วนมากจะเป็น
ปั้นหูก็
ครับส่วนมากจะเป็นบาร์เบอร์รุ่นสมัยเก่าหน่อยครับ
คือ อ๋อสมัยเก่านี่เนาะ
ครับจะมีแค่ขี้หูร้านขี้ตา
แต่ถ้าอย่างพี่คันนี่เหรอช่าง ถ้าพี่คันเนี่ยอย่างที่มันมีหูอ่ะถ้าพี่คันแล้วใช่ช่วยพี่ได้อ๋อ
เอาคัตเตอร์บัตครับ จุ๋ย
เอาคัตตอนบัตของช่างเนี่ย
คัตเตอร์บัตของร้านอะ
<laughs> มันใจถ้าพี่คันน่ะอย่างพี่คันหูก็แจ็คคัตตอนบัตแต่ถ้าไปคันหูอื่นอย่างนี้ได้หรอ
ครับ ร้านผมก็ หมอหูเนอร์
เคยมีลูกกามาจีบพ่อก่อน
ไม่มีครับ
ฮะ
เขามาจีบครับถ้าว่าผม รอปอครับ
บึดฮ้อนบึดหนาวเนาะเดี๋ยวพายุเข้าเนาะ
ครับ
แค่ตัดผมสั้นๆนะแต่พี่ต้องเน็บกิฟได้นะ
ได้เลย
จะมาตัดหินของพี่ออกเห็นนะ
พี่สาวสองพันดาเนาะ
สาวสองพันจะด่าเจ้า แต่เดี๋ยวเนอะสามคนพี่เขาเนี่ยมีโอเดสเดนนภาสาวสองพันนี่สาวสองพันตัดผมยากสุดไปเนาะ
มันยากกับ
ฮะ
สกินเฮด นั่นเนาะ
พี่สาวตัดง่ายสุดอีก
ตัดง่ายสุด กำเดียวแล้วแหละ
อืม
เรียนน้ำพามาไหนล่ะ
แกทำงานประจำช่วงเนี้ย
ช่วงนี้มันไม่หาย
น้องก็ทำงานประจำเดนนภา พี่สาวก็ไปแอลบาวเนี่ยพวกนี้
ดัก
บางคนก็กระถือเนาะวันพุธบัดดีตัดอยาก
ถือว่าบางคนก็
จริงๆแล้วก็คือถ้าเราตั้งใจก็ท้องว่าเรามีเจตนาดีเนาะหรือว่าเรา
มาเจ้าเก่า
มีความตั้งใจดีๆวันอย่างก็เป็นวันดีของเราหมดเนาะพูดถึงเนาะ
แม่นครับ
เจ้า สรุปแล้วถ้าสมมุติว่าปีคันหูดังนี่ ตกกระซวกหูดังให้ปีได้เนาะ
ได้จะมาได้ก็หา
ถ้าปีคันหู ตัวกระยาวขั้นต้นบัดซวกหูเฮือเนาะ
การหู พัฒบัต เอาหู ได้ครับ
ถ้าคันที่อื่นเนาะ
อาคารที่อื่นนี่ ช่วยไม่ได้ละครับ
ช่วยมาได้อีก
ตัวอู้ผิดทรงกันละ
จีบกำได้กันเนี่ยช่างอ่ะจีบช่างได้หรอ
มีลูกมีเมียแล้วครับผม
โอ้เขาตึงเล่าลือกันนึกว่าไม่คืนนี่นะหัวทรงดีเนี่ยช่างที่นี่รอที่สุดอีก
อ่า แต่วะ
แต่เพิ่นเล่าลือกันเหรอ ไผ่ๆเขามานี่อ่ะ
มันน่าใจละร้านแต่ผมเปิดนะ
จริงๆพี่ก็แค่ไว้ผมยาวนะที่พี่มาตัดผมสั้นมาเมาตัวนั้นเนาะ
ก็
อืม มาเมาช่างตัดผมนั่นเนาะ
ดีละดีละ ตัดดีมั้งเหรอ
ตัดดีนะกะ
ติดใจตัดดีถูกใจ
จริงๆพี่สนใจเรื่องปันมั้งนะ
ก็
ปันหูปันหูพวกเนี่ยช่างช่วยพี่ได้ก่อน
อืม
ฮะ
ต้องไปร้าน
มันเดียมกะ
ต้องไปร้านอื่นแล้วฮะ
ต้องไปร้านอื่นเนาะอันนี้ตัดผมอย่างเดียวเนาะ
ร้านผมร้านผมมันมีบริการ
ตัดผมอย่างเดียวเนาะ
ตัด